คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์คนงานก่อสร้างถูกดินถล่มทับนะครับโดยคนงานก่อสร้างคนนี้ก็คือนายพรชัยอัมพาอายุ สามสิบแปด ปีนะครับได้ลงไป เคลียร์ดินในในหลุมนะครับสำหรับนาทีชีวิตที่เกิดเหตุดินถล่มฝังร่างคนงานทั้งเป็นในครั้งนี้นะครับก็เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะก็ได้เกิดเหตุดินถล่มทับร่างคนงานก่อสร้างที่กำลังไปขุดดินวางท่อระบายน้ำบริเวณริมถนนกาญจนวานิชในพื้นที่บ้านพรุเตียวหมู่ที่ห้าตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาซึ่งอยู่ลึกลงไปจากถนนประมาณ ห้า เมตร และได้ฝังร่างทั้งเป็นคนงานก่อสร้างโดยคนงานก่อสร้างที่เคราะห์ร้ายรายนี้ก็ชื่อนายพรชัยอัมพานะครับอายุ สามสิบแปด ปีเป็นชาวจังหวัดสุโขทัยโดยเหตุเกิดขึ้นขณะที่นายพรชัยกำลังขุดดิน อยู่ๆกำแพงดินที่อยู่ข้างๆก็ได้ทรุดพังถล่มลงมาทับร่างอย่างรวดเร็วแทบไม่ทันตั้งตัวนะครับทำให้ฝังร่างทั้งเป็นท่ามกลางสายตาของเพื่อนคนงานก่อสร้างที่ทำงานอยู่ด้วยกัน แต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ทันเพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากหลังจากเกิดเหตุเพื่อนคนงานก็รีบลงไปช่วยเหลือและขุดดินออกจนพบตัวแต่อยู่ในสภาพที่หมดสติและถูกดินทับครึ่งตัวไม่สามารถดึงขึ้นมาได้ และมีน้ำขังต้องต้องใช้เครื่องสูบน้ำสูบออกต้องใช้รถขุดตักดินรอบๆออกมาครับก่อนที่จะประสานไปยังหน่วยกู้ชีพสำนักขามหน่วยกู้ชีพไม้คมและทีมแพทย์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลสะเดาให้มาระดมกำลังช่วยชีวิตโดยทั้งคนงานก่อสร้างและเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาเกือบประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับต้องใช้รถขุดจนสามารถดึงร่างขึ้นมาได้ในสภาพที่หมดสติและพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิต จากนั้นจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลสะเดาแต่นายพรชัยได้เสียชีวิตเนื่องจากขาดอากาศหายใจเป็นเวลานานครับซึ่งคดีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สะเดาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับส่วนหนึ่งก็คาดว่าน่าจะมาจากเหตุดินทรุดตัวนะครับเพราะว่าเกิดจากดินชุ่มน้ำจากฝนที่ตกลงมาเมื่อขุดลึกลงไปก็ทำให้ดินถล่มลงมาครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคนงานผู้เสียชีวิตนะครับและเรื่องนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่นำไว้เป็นบทเรียนนะครับเพราะว่าการทำงานทุกๆอย่างก็ต้อง safety first หรือว่าต้องใช้ความระมัดระวังในการทำงานนะครับขอบคุณภาพข่าวจากทีมงาน เอ็น บี ที สงขลาและขอบคุณที่ติดตามชมทีมงานของเรานะครับสวัสดีครับ